เพชรจ้าและนิวเคลียร์โพสต์ภาพสุดอบอุ่น เรียกได้ว่าปิดฉากชีวิตคู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของดีเจเพชรจ้าและสาวนิวเคลียร์หลังจากที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาหลายปี แถมยังมีทายาทด้วยกันแล้วหนึ่งคนอย่างน้องไทก้า โดยก่อนหน้านี้สาวนิวเคลียร์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้จดปากกาเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน ตอนเซ็นก็ใจหวิว แต่ไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาเพราะใช้ชีวิตกันอย่างดีแล้ว น้องไทก้าจะได้รับความรักเหมือนเดิม และแม้ตอนนี้ทั้งคู่จะอยู่ในสถานะเพื่อน แต่ก็ยังคงอยู่บ้านเดียวกัน มีสลับไปนอนคอนโดบ้าง บ้านอากงอาม่าบ้าง น้องไทก้าไม่มีปัญหาแน่นอน เราสองคนก็ยังอยู่ในสถานะพ่อแม่ให้ลูกเต็มร้อยเหมือนเดิม เพราะตอนนี้แบ่งเวรกันดูแล และยังได้รับความรักจากพ่อและแม่เหมือนเดิม สาเหตุหลักๆมาจากคนสองคนที่ไม่เคยใช้ชีวิตคู่กัน แล้วต้องมาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง ซึ่งพยายามปรับมาหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ ย้ำๆโนมือที่ 3 นะจ๊ะ เพราะถ้ามีจริงคงอยู่กันไม่ได้แล้วล่าสุดดีเจเพชรจ้าและสาวนิวเคลียร์ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นหลังทำหน้าที่พ่อแม่พาลูกชายน้องไทก้าลอยกระทง โดยดีเจเพชรจ้าได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆว่าลอยลอยทางด้านของสาวนิวเคลียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทาง IG เช่นเดียวกัน พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าลอยกระทงกับหนุ่มตั้งใจขอพรมากทั้งคู่ งานนี้ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วก็เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะ